สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาพบกับเกษตรต้นแบบอีกหนึ่งท่านนะคะนั่นก็คือผู้ใหญ่อำเภอท่าเซะจังหวัดชุมพรค่ะ ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่แนะนำตัวกับเกษตรกรที่ดูอยู่ทางบ้านหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่ธวัชทองศิลป์นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่14ตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับเป็นหมู่บ้าน ที่ เป็นเกษตรกรจุดเป็นส่วนใหญ่ส่วนมากก็จะปลูก ปาล์มปลูก ยาง เป็นพืชหลักๆแต่ว่าเป็นพืชเชิงเดี่ยวซะส่วนมาก ทีนี้ผมก็มีความคิดที่ว่าน่าจะ เราน่าจะเป็นต้นแบบให้ชาวบ้านได้เรียนรู้ด้วยแล้วก็เลยทำเป็นพืช ปลูกพืชที่ แบบถิ่นอื่นแล้วก็มาผสมผสานปลูกในบ้านเรา นะครับมี
อืม
มีทั้งผักทั้งไม้ผลทั้งองุ่นด้วย
ครับ ครับมีองุ่นมีก็ปลูก
เมลอน
ตรงเนี้ยปลูกเมลอนอยู่
แตงโม
อืม
ทำไปมาก็ กลายปลูกองุ่นด้วยเพราะว่ามันเป็นพืชที่ มีความดึงดูดใจคนได้ครับ
ค่ะโดยพื้นที่ของผู้ใหญ่ก็คือเป็นพื้นที่เกษตรปลอดภัยนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่พาชม พื้นที่แปลงเกษตรของผู้ใหญ่สักนิดนึงค่ะ
ครับลองดูครับเลยครับ
นี่ผู้ใหญ่ก็เป็นเกษตรกรที่อบรมเนาะอบรมในโครงการของสสสก็เรียกว่าพัฒนาต้นแบบ
ครับครับ
อยู่หมดเลย
เกษตรอินทรีย์ You Model ทีนี้ผู้ใหญ่ได้เอาเรื่องของปุ๋ยเรื่องของไส้เดือนชีวพันธุ์ได้ปรับมาใช้ในพื้นที่บ้างไหมครับอันนี้
โอ้ตอนนี้ใช้เป็นหัวใจหลักเลย
ก็คือใช้ปุ๋ย
อืม
เพราะว่า
หมักเลยเนาะ
ปุ๋ยหมัก
อืม
ที่เราหมักเองหมักเยอะแล้วก็ใช้ต้นปาล์มสับอะ หมักไว้ 2-3 ปีแล้วก็มาปลูก
อืม
ครับ
เนี่ย
ครับ
เป็นต้นปาล์มหมัก ต้นปาล์มหมักที่ทิ้งไว้เนี่ย
อันนี้คือ นี่คือปุ๋ย
สังเกตได้เลยว่าเนี่ย
ครับ
เป็นใยต้นปาล์ม
ก็คือของผู้ใหญ่เนี่ยคือยัง
มันชอบ มากเลย
เรียกว่าพยายามให้มันเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยอีกแหล่งหนึ่งแล้วก็เป็นต้นแบบแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า
อืม
ผู้ใหญ่ไม่ได้ใช้เคมีจ๋าเนาะพยายามเนี่ยอย่างเงี้ยก็เรียกว่าการดักแมลงให้มันปลอดภัยแล้วก็
อืม
ใช้ปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักที่ไปเรียนรู้มาสารชีวพันธุ์ใช่ไหมครับหลังจากที่เราอบรมมา
ใช้ เพราะว่า สารชีวพันธุ์เนี่ยเราจะใช้ช่วงสุดท้ายที่ก่อนจะใกล้ผลผลิตเก็บเนี่ยมันเราสมควรจะใช้เป็นสารชีวพันธุ์เพราะว่า
ครับ อ๋อ
มันจะได้ปลอดภัย
ครับ
อืม
เพราะเคมีทั้งหลายแล้วไม่ไหวแน่
ครับ
อืม
เพราะเราต้องกินเองด้วย
ทีนี้ กิจกรรมของผู้ใหญ่ตอนนี้ก็คือเนี่ย มีทั้งสวนปาล์ม
ครับ
สวนยาง
ส่วนยางครับ
แล้วผู้ใหญ่ก็กันพื้นที่ไว้จำนวนหนึ่งประมาณ5 ไร่
ครับ
ทำเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัย
ครับ
ไว้บริโภคแต่ตอนนี้น่าจะ ไม่พอแล้วหมายถึงว่าบริโภคน่าจะเกินละ
บริโภคด้วย
อืม
ด้วยจำหน่ายด้วยแล้ว
เพราะว่าเมลอนจำหน่ายเริ่มจำหน่ายด้วยนะครับมีอะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ในแปลงตรงนี้ก็มีพวกผักสวนครัวก็มีพวก พริกมีเนี่ยผักหวานมะเขือ
ก็คือจากปุ๋ยหมักที่ทำทั้งหมด
แล้วก็ ครับ
อืม
แล้วก็มีหลักตอนนี้ก็มีในแปลงนี้ก็มีเดิมทีปลูกเมลอน
ครับ
นะครับเมลอนก็ยังปลูกอยู่แล้วก็ ปลูกองุ่นเพิ่มมาแล้วก็เนี่ย ก็ต่อไปมาก็จะปลูก องุ่นเยอะหน่อย
ถามว่าองุ่นของผู้ใหญ่ก็คือใช้ลักษณะของผสมผสาน
ค่ะ
ก็คือใช้เคมีเท่าที่แต่เคมีเท่าที่จำเป็นของผู้ใหญ่ก็หมายถึงว่าปุ๋ยเคมีอาจจะมีบ้าง
ช่วงเร่ง
ช่วงเร่ง
การเจริญเติบโตเนี่ยเราต้องใช้เคมีช่
เนาะ แล้วก็
วย
อาจจะมีเรื่องของฮอร์โมนแต่ฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เคมีจะมันเป็นลักษณะของฮอร์โมนไม่ใช่สารฆ่าแมลง
ครับ
อืม
เนาะก็มีบ้าง
อันนี้คือให้ผลผลิตแล้วใช่ไหม
แล้ว
ไม่ฮะอันนี้ มันออกเองพันธุ์เนี้ยมันออกเองมา
อ๋อ
กับยอดเพราะว่าเป็นองุ่นที่ให้ผลผลิตง่าย
อ๋อ
ก็เลยมันเนี่ยมันก็เลยเห็นผลให้เห็นเราเนี่ยมันจะโชว์ตลอดเพราะ
เลือก
ค่ะ
ว่า ไม่เหมือนกับองุ่นบางพันธุ์มันจะต้องบังคับ
อืม
มีการงดน้ำสะสมอาหารนะ
อันนี้ผู้ใหญ่ไม่ต้องฉีดอะไรมันก็ให้ผลผลิตเลยใช่ไหมอันนี้
ใช่พันธุ์นี้ไม่ต้องฉีดอะไรเพราะ
นั่นแสดงว่าองุ่นเนี่ย เกษตรกรก็สามารถหรือว่าประชาชนก็สามารถบริโภคที่ปลอดภัยได้
ได้ครับ
ถ้าตั้งใจดูแลเขาดี
อืม
ง่ายๆปลูกง่ายครับองุ่นปลูกง่ายแต่ว่าที่ผ่านมาชุมพรมันเหมือนว่า
ๆปลูกง่าย
เป็นพื้นที่
เราไม่มีความรู้
ที่เหมือนว่าไม่คนไม่กล้าปลูกว่าไม่ใช่เป็นถิ่นองุ่นที่จะปลูก
อืม
ส่วนมากจะเป็นแถวอะไรสมุทรสาครเนอะ
อืมแถวบนมากกว่าใช่ไหมคะ
ถิ่นใหญ่ อืมใช่แต่จริงแล้วชุมพรก็ปลูกได้
คือ
อืม
อย่างนี้องุ่นเนี่ยจริงๆแล้วอันนี้เขาบอกว่าคือการเลี้ยงลักษณะเงี้ยเป็นการเลี้ยงเขาเรียกว่าไว้เถาก่อนแต่ว่าพอมันมีผลผลิตถ้าอาหารมันสมบูรณ์ก็ให้ผลผลิตผู้ใหญ่ก็เก็บไว้เพื่อดูลักษณะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ศึกษาการ
สายพันธุ์ด้วย
ผลผลิตแต่ว่าจริงๆมันต้องมีการตัดแต่งรอบหนึ่ง
อืมใช่
ก็คือหลังจากที่กิ่งสมบูรณ์เสร็จปั๊บเนี่ยก็จะตัดกิ่งทิ้งทีเนี้ยมันก็จะอ
ไปแขนงใหม่
อกลูกอันนั้นคือวัฏจักรขององุ่น
องุ่น
องุ่นอันนี้มันออกเอง
ซึ่งทั่วไปในที่ถามว่าทำไมผู้ใหญ่ต้องหันมาทำเรื่องของเกษตรทางสุขภาพเพราะองุ่นใช้สารเคมีเยอะ
อืม
แล้วของผู้ใหญ่ก็จำเป็นต้องมาลดเรื่องพวกนี้
แต่ว่า ที่นี่มันง่ายเรื่องของเราไม่ได้ใช้สารเคมีเป็นส่วนใหญ่หรอกเพราะว่าเรามีโรงเรือนมีมุ้งมีกันแมลงมีอะไร
ครับ
อืม
มันลดได้เยอะแล้วก็ควบคุมการใช้สารเนี่ยง่ายขึ้น
ครับ
โรคอะไรไม่ค่อยมีตอนเย็นๆเราก็บางทีก็ใช้ ควันไฟช่วย
อืม
นะเราจะก่อควันไฟเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจะไปดูข้างนอกเนี่ยมันจะมีโรงที่เราจุดไฟไว้เลยเผา
ได้
อืมอืม
ใช้ควันไฟช่วย
ทีนี้ที่ผู้ใหญ่ไปอบรมเรื่องของ You Model มันมีทั้งปุ๋ยหมัก น้ำส้มควันไม้สารชีวพันธุ์การอะไรต่างๆตัวไหนที่ผู้ใหญ่เอากลับมาใช้กับพื้นที่เยอะสุดองค์ความรู้ด้านไหน
ก็เป็นพวกน้ำหมัก
น้ำหมัก
แล้วก็ปุ๋ยหมัก
ครับ
พวกตะกอนหมักๆเหม็นๆเนี่ยเอามาใช้เยอะ
ก็คือผู้ใหญ่ก็เอามาทำต่อไม่ได้อบรมแล้วทิ้งไปเนาะ
<laughs> ก็ ไม่ได้ทิ้งไปแล้ว
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นต้นแบบเพราะว่า ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีการเข้ามาเรียนรู้แล้วก็มีการกระจายความรู้จาก
ก็
ท่านผู้ใหญ่เนี่ยเยอะมาก
ผู้ใหญ่
ก็เยอะพอคนสนใจเยอะเพราะว่าองุ่นเนี่ยมันเป็นพืชที่แปลกทุกคนมาดูก็จะบ่นว่า เฮ้ยไม่น่าปลูกได้เลย
<laughs>
<laughs> แต่พอเห็นแล้วมันงามมันก็ปลูกได้ก็โอเคแต่ว่าเราก็เปรี้ยไปกลับไป
แล้วเรื่องผักแล้วครับผู้ใหญ่ตอนนี้ได้ ลดการซื้อจากตลาดไหมหรือว่าหลังจากที่เรามาปลูกเอง
ปลูกเองนะใช่ไหมคะ
ส่วนหนึ่งก็ปลูกเองนะแต่ว่าเพราะว่าไอ้
ก็ยังไม่
องุ่นเนี่ยมันเป็นพืชที่แบบช่วงแรกอ่ะมันไม่ยังไม่มีร่มเงามากเราก็จะปลู
ครับ ผัก
กผักหน้าดินด้วยแล้วก็ปลูกองุ่นด้วย
อ๋อ ครับครับ
เดิมเนี่ยมันจะมีการปลูกผักไปก่อนแต่ตอนนี้มันองุ่นมันโตแล้วก็เลยหมด
มันเริ่มล่ม
อืม
เริ่มเราก็ไม่ได้ปลูกแล้ว
อืม
อืมถามผู้ใหญ่นิดนึงทำไมถึงอยากทำเรื่องของเกษตรและอาหารสุขภาพ
แต่ว่า
เพราะอะไรถึงมาเน้นเรื่องความปลอดภัย
คือเกษตรเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตผมตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วว่าชอบใจจริงก็ชอบเกษตรมาเดิมเป็นทุนอยู่แล้วก็นี้
ครับ
ทีนี้เราก็ทำยังไงให้มันแปลกๆแหวกแนวเพื่อนบางทีเนี่ย
อืม
ก็มาปลูกเพื่อที่มันข้ามถิ่นมา
อืม
แล้วก็เหมือนองุ่นเนี่ยเหมือนเมลอนเนี่ย แล้วตอนนี้มีปลูกมีแตงโมละเออแล้วแตงโมลอยฟ้าลอยไล่เมล็ดลอยฟ้าก็แปลกอีกอะคนมาดูก็ตกใจ
หลายเมล็ด อ่า ยังมีผลผลิตไหมครับตอนนี้ยังมีนะ
มีอยู่มีเดี๋ยวไปดูได้
ครับ
อืม
แต่ผลผลิตยังไม่ออกแต่ว่ามีลูกให้เห็นแล้วแขวนอยู่
ครับครับ
สวยสวยงามครับ
อืม
เป็นพืชที่แปลก
แล้ว
ก็คือค่ะก็คือสร้างความแปลกใหม่ให้กับพื้นที่
เชิญ
อืมใช่ใช่ก็เป็นสิ่งที่แปลกแล้วก็ได้มาเรียนรู้กันด้วย
ค่ะ อืม ซึ่งผลผลิตแต่ละอย่างเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ก็พยายามที่จะใช้ปุ๋ยที่ทำเอง
ก็จะเน้นปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักที่แปลงอ่ะอีกแปลงนึงอ่ะจะทำปุ๋ยหมักมากเลยอยู่ประมาณ30-40
อืม
ตันเลยที่ผ่านทำไว้เยอะมาก ก็มันใช้ในเนี้ยมาลงอยู่ในแปลงองุ่นแปลงเมลอนนี่แหละ
อืม
ครับ
อืม
เพราะเราต้องการให้โครงสร้างดินมันดีไง
อืม
แล้วก็โครงสร้างดินดีเนี่ย มันก็ลดการใช้ปุ๋ยนะครับ
อืม
พวกสารชีวพันธุ์นะครับผู้ใหญ่ได้นำมาปรับใช้ไหมครับหลังจากอบรม You Model
สารชีวพันธุ์ ก็มาเอาไอ้นั่นนะพวก หมัก กับไอ้นั่นอะไรบอระเพ็ดก็มาหมักนะแล้วก็ใบสาบเสือ
อ๋อ
ก็หมักก็โอเคนะใบสาบเสือนี่ก็ใช้ได้นะ
ครับ ครับครับ
ดี แล้วก็พวกยาสูบยาฉุนแล้วเนี่ยเหล้าขาวก็ทำอยู่
ก็สูตรต่างๆที่วิทยากรสอนให้เราก็มาปรับใช้
ครับ ก็กลับมาใช้หมดเลยเพราะว่าเรา
อืม
โอเคเยี่ยม
ต้องการปลอดภัยอ่ะเพราะไม่งั้นเราก็แย่
อืม อืม
แล้วในตัวผู้ใหญ่เองตอนนี้ในเรื่องของ สุขภาพก็เรียกว่าความห่วงใยความตระหนักเรื่องสุขภาพเป็นไงเรากลัวเคมีมากขึ้นไหมหลังจากที่เราไปอบรมเรื่องของเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์
เรื่องเรื่องถามว่าเรื่องกับไอ้ สารพิษเนี่ยที่ผ่านมาทุกวันเราเลี่ยงไม่ค่อยได้เลยใช่ไหมเพราะเราต้องซื้อผักตลาดเนี่ย
ครับ
เราก็รู้อยู่ว่าแหล่งผลิตเนี่ยมัน ก็ปลูกอยู่วนอะไรนะเวียนไปเวียนมาอยู่ที่เดิมนะแต่ว่าเขาจะไม่ใช้เคมีได้ยังไง
ครับครับ
อืม
เราก็ถึงกลับมาเออเราน่าจะ ถึงเรากลัวไงแล้วก็เราก็เลยตระหนักว่าเราถ้าเราทำได้เราก็ น่าจะลดการใช้สารเคมีเพื่อความปลอดภัยของเราเองแล้วก็ผู้บริโภคของเราด้วยครับ
อืม เดี๋ยวผู้ใหญ่พาไปดู
ครับ
ผลผลิตที่เกิดขึ้นเนาะมีอะไรบ้างตอนนี้
ค่ะ
เชิญเชิญ
ที่พยายามเน้นเรื่องของ
เชิญครับเชิญครับ
เกษตรและอาหารปลอดภัยนี่ถือเป็นแหล่งหนึ่งเนาะ
ครับ
ที่เป็นที่เรียนรู้ของ เกษตรกรท่านอื่นๆ